ฮะ จูบกันกลางถนนเลยเหรอวะ
อืม จูบแล้วก็หายไปไม่โทรมาเลยนะเว้ย คนปกติที่เขาจูบกันเนี่ยเขาต้องโทรมามุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกันไม่ใช่หรือวะ
รอก่อนดีเดี๋ยวเขาก็โทรมา
แต่ว่าแก
เฮ้ย แต่แกมั่นใจได้เลยว่าตอนเนี้ยเขาชอบแกแน่นอน
แต่ฉันทนไม่ไหวนะเว้ย บอกว่าชอบ ก็ต้องบอกความรู้สึกออกมาดิวะ มันจะยากเลยนักหนาวะ
ฟังนะเว้ย ผู้ชายเนี่ยพอเขาได้จูบแล้วเขาไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอนเว้ยแกแต่แกเนี่ยใจต้องนิ่งทำตัวสวยๆเชิดเชิดเลิศเลิศเล่นตัวเข้าไว้อย่ารีบร้อนไปหาเขาก่อนล่ะ
เออก็ได้วะ อ๋อ ชอบก็บอกไปสิทำไมจะต้องคิดเยอะด้วยเนี่ยฮะ
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด